เฮ้ยตายดิเหนื่อยเป็นบ้าเลยนะเนี่ยอะแล้วนี่อะไรวะเออเออเออดึงดึงออกมาเลยเออ เฮ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยไปนอนตายในส้วมมาทำไมเนี่ยฉันเออเจ๊เจ๊มาทำอะไรในส้วมเนี่ยฮะโอ้เต็มเลยอะโอ้ยเกิดอะไรขึ้นกันวะฮะ โอ้จมน้ำเจ๊ตายยังเนี่ย หวัดดีฉันชื่อแอเรียลเออทองด้วยนะ โอ้มีหนอนด้วยคืออะไรอะซอมบี้เหรอ เฮ้ยฮะ ฉันคือเวนส์เดย์ยังไงแล้วไม่เคยดูหนังเจ๊เหรอใน Netflix อะ เออเออเออเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่งตัวประหลาดอะไรกันวะไปไปเข้าคุกเดี๋ยวนี้เลย
อะไรกันเนี่ย ปล่อยฉันออกไปนะ
ไปไปเลย อาเชิญตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพวกเธอก็อยู่ในนี้
นี่ช่วยพวกเราด้วย ช่วยฉันด้วยท่านพ่อค่ะ เฮ้ยจะมาลูบท้องอะไรวะรำคาญเว้ยแมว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  เฮ้ย อ๋อฉันรู้แล้วต้องใช้นี่ เหมียวเฮ้ยเจ็บนะเว้ยโอ้ย โอ้ เต็มเลย โอ้ยแบบนี้ก็จับไม่ได้แล้วสิเหมียว ก็แง่นะสิวะ เออเออเออยังมีอีกคนหนึ่งเฮ้ยบาร์บี้ท้องมันต้องเป็นพลาสติกแน่นอนเลยเฮ้ย เฮ้ยใครก็ได้ช่วยฉันทีนะ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คุณตำรวจค่ะคุณตำรวจช่วยฉันด้วย
ไม่อ่ะเธอจ่ายตังค์มาก่อนเด
เอาเอานี่ไปเลย
อะไรอ่ะ
เพชรยังไงเล่าเกิดมาไม่เคยเห็นเรื่องไงอ่ะเอาไปเลย
โอ้ เพชรเหรอดีจังไหนโอ้โอ้ตายแล้วสุดยอดอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันช่วยเองนะบาร์บี้อันเนี้ย แล้วก็ทำให้เป็นพุงแบบนี้อ๋อจากนั้นก็หยอดไปเลยจ้าหยอดหยอดหยอด โอเคเรียบร้อยนี่ไง พุงโตมาก นี่เด้อ
ไม่เอา
ไปนู่น
ไม่เอา เฮ้ยตายสิ เฮ้ย โอ้โหเหมียวชอบคนท้องมากเลยเหมียวเหมียวเฮ้ยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไฟออกไป เหมียว เออได้ถ้างั้นต้องเจอนี่ เหมียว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 เอ้ย อยากจะเหมียวดีนักใช่ไหม เออเออเออ เหมียวเหลือกี่ชีวิตแล้ววะเนี่ยเออ เออบ้าเอ้ย อืมอร่อยจุง เฮ้ยสุดยอดเลยอะเออเออเฮ้ย ฉันปวดฉี่อะเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยเออ อร่อยจัง แต่ว่า ปวดฉี่ค่ะ เฮ้ยสุดยอดเออเออเฮ้ยโอ้ย เธอช่วยปล่อยพวกเราไปทีค่ะ
ปล่อยพวกเราออกไป อะไรพวกเธอหมายความว่าไง
ปวดฉี่อะ
หมอปวดฉี่เหรอ
ก็ใช่นะสิปวดฉี่จะบ้าตายอยู่แล้วเร็ว
เออเออเออโอเคโอเคไปเลยไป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  อ่าอ่าเชิญเชิญ แต่ว่าพวกเธอน่ะเข้าได้ห้องละหนึ่งคนเท่านั้นโอเคปะ
โอ้โหดูสภาพใครจะกล้าเข้าวันนี้มีก้อนครี่ด้วยโอ้ย จะอ้วก ไม่อ่ะฉันจะไม่เข้าเออ อ๋อรู้แล้วอ่ะฉันขอใช้เงิน
โอ้โห ได้เลยจ้าถ้าอย่างนั้นเชิญในนี้ ห้องน้ำสงสารหร่ายโอ้โห สีนี่มันเข้าธีมเธอมากเลยนะ
มีของดีก็ไม่บอกอ่ะ เออ อะไรกันเนี่ยอ๋อฉันเองก็รวยนะเอาไปสิ
โอ้เชิญเลยครับคุณบาร์บี้นี่สำหรับคนรวยและคนสวยอย่างคุณ
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ อ๋อ
เธอไม่มีทางเลือกนะ
จริงเหรอเนี่ยนี่ฉันต้องคลี่ทับคลี่เหรอวะ ไม่เอาอ่ะฉันอยากเข้าอีกห้องนึง
ไม่ได้เธอมีตังค์เหรอ
ไม่มีอะดิเฮ้ยฉี่ตรงนี้ก็ได้วะ จริง
มาแล้วจ้า
นี่ไง ฉี่แล้วนะ โอ้ยก็ยังชั่ว อ่ะ ฉันขายต่อนะเอามา
โอ้
ฮะ
น้ำผลไม้เลยเนี่ย เฮ้ย เหม็นเหม็นอะไรวะเนี่ยช่วงนี้เออเออ เฮ้ยนี่พวกเธอไม่หัดอาบน้ำกันบ้างหรือไงเนี่ยฮะ
ให้เธอดูซิพุงเธอมีขนไหม ของฉันก็มีสาหร่ายแก
โอ้ยเฮ้ยน่ากลัวมาก เฮ้ยเหม็นด้วยอ่ะนี่พวกเธอออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ใครอยากจะอาบน้ำก่อนดี อ่ะเจ๊บาร์บี้คนรวยก่อนเลยครับอ่ะนอนเลยครับนี่อ่างอาบน้ำเพื่อคุณโดยเฉพาะ
อุ้ยดีนะแต่ว่ายังดีไม่สุดนี่ ฉันน่ะมีเรื่องทำฟองรูปกบด้วยนะจ๊ะ สุดยอด สนุกจุง
อ่าตาเธอแล้วนะแอเรียลเธอเลย
แล้วฉันล่ะ
นี่ครับนี่ฝักบัวสำหรับคุณ
เฮ้ยขอบคุณอ่ะนี่ออกไปได้แล้วไป โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ แม่พุงเรา ทำไงดีอ๋อรู้แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้เจ้านี้อ่ะเอาไปเลย ฉันอยากจะอัปเกรดสักหน่อย ขอบใจมากว้าวสุดยอดเลย ทีนี้ก็ใส่โฟมเข้าไปนะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลย ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนี่ไงอ๋อ เมื่อไหร่ฉันจะได้อาบน้ำวันนี้
อ๋อนี่ไงอ่ะนี่เชิญเลย
ให้ตายสิมันเล็กเกินไปนะ เฮ้ยเข้าได้เฉยเลยอืมสบู่สบู่อะไรวะเนี่ยเออเออเหม็นชะมัดเลยเออ ให้ตายสินี่แกนะแก นี่ยายคนรวยแกน่ะอาบน้ำดีนักใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นต้องเจอ ใส่เลือดเข้าไปแทนน้ำเลยแล้วกัน เฮ้ยอาบน้ำเลยนะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยสมน้ำหน้า เต็งมันนี่สิ ปะ นวดให้หน่อย อ่า รู้สึกดีจัง นอนท่าไหนก็ไม่รู้สึกดีเลยอ่ะ ให้ตายสิฉันจะได้นอนไหมเนี่ยอ๋อรู้ละถ้าอย่างนั้นจะต้องขอคนมาช่วย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่อะไรครับ
เธอฉันนอนไม่ได้อ่ะช่วยทำอะไรสักอย่างสิ
เจ๊แล้วฉันจะทำอะไรได้เหรอ
ก็ไม่รู้ทำอะไรสักอย่างสิยะไปเร็ว
เออ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะเออรู้แล้วนี่ไง อ่ะลองเลย
รู้สึกดีจัง นอนเลยนะ
เป็นคนรวยนี่ก็ลำบากกันเนาะต้องนับเงินตอนคืน
นี่ คุณคะช่วยฉันหน่อยฉันนอนไม่หลับเลยอะเอาทองไป
โอ้โหทองสุดยอดอะ
ช่วยฉันหน่อยเร็วเข้า
อ๋อได้เลยจ้ะนี่ หมอนทองเอาไปเลยนะครับ
เออขอบใจทีนี้นายก็ไปได้เลย ตั้งแต่ท้องมาเนี่ยรู้สึกลำบากโคตรๆเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแล้วฉันต้องทำไงอ่ะ
อะไรกัน
ฮะ มานี่หน่อยช่วยหน่อยดิ
เออขอคิดก่อนเออถ้าอย่างนั้นก็ฟันมันออกไปเลยดีไหมล่ะ
ฮะ นี่แกคิดเหมือนที่ฉันคิดใช่ไหม
เออใช่มั้งฉันคิดอะไรวะ
ใช่แล้วคิดเหมือนที่ฉันคิดเลยนี่ไงล่ะเจาะรูก็เรียบร้อยแล้ว ปิดดิ
โอ้โหสุดยอดอ่ะวางด้วยผ้าห่มไปแล้วนะจ๊ะ Good night สาวๆนอนแล้วดีจัง อีกคนนึงเหมือนตายโหงไปแล้วนะเนี่ย ได้เวลาที่เราต้องไปนอนแล้ว
เฮ้ยอะไรวะนั่น โปเกมอนเหรอจะบ้าหรือไงฉันคือเลดี้บัก ฉันน่ะมาทำธุรกิจบอกเพศปาร์ตี้ค่ะ เข้ามาเลยโอเคอะเอาไปเลยค่ะโอ้ขอบใจนะเลดี้บัก เออเออเออเปิดสิวะ อ๋อ ฉันรู้แล้วต้องใช้อันนี้ตรีศูลของท่านพ่อ เฮ้ยเปิดแล้วดีจัง โอ้โห มาแล้วเหรอ อุ้ยสุดยอด อุ้ยดีจังนี่เธอขอหน่อยโอ้ยเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายกันเนาะโอ้ เอ้ย โถเอ้ยเปิดไม่ได้อะ ให้ตายสิ โอ้ ถ้างั้นใช้รองเท้าดีกว่า นี่ไง เจาะมันไปเลย โอ้โห สุดยอดโอ้โห อุ้ยน่ารักอ่ะ อ๋อเป็นผู้หญิงหรอกเหรอ เฮ้ยว่าแล้วเจียว เน่เน่ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนแล้วฉันล่ะฉันเองก็อยากรู้นะนี่เดี๋ยวสิ อ๋ออ๋อฉันลืมเธอไปเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะเอานี้ไปดีไหม อ่ะไปเลย เอาเฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ยหาจะมันเลยอ่ะ นั่นน่ะสิว้า อะไรอ่ะหัวเราะอะไรไม่ทราบเนี่ยฮะ ถ้าอย่างนั้นได้เวลาใช้มีดเฉือนละ เอ้ย ไหนขอดูหน่อยนะ เป็นผู้หญิงเหรอ อ๋อฉันอยากได้ผู้ชาย คุณหมอมาเร็วๆเข้าสิคุณหมอคะ หวัดดีฉันมีตังค์นะมานี่มา
โอ้ไม่ตังค์ค่อยว่ากันหน่อยอ๋อ
หวัดดีฉันมีตังค์เยอะกว่านี่จะบอก
โอ้โหสุดยอดงั้นผมขอตรวจคุณคนรวยก่อนแล้วกันนะครับ โอเคมาอัลตราซาวด์กันเลย โอ้ดูซิลูกคุณหน้าแก่เหมือนคุณเลย
เฮ้ยดีจัง เออยิ้มเลยจ้า
โอ้โห โอ้ยความรวยแสบตาเหลือเกิน นี่คุณไม่บอกผมไม่ใส่แว่นตาตั้งแต่แรก มาตาคุณเลยนะ
อันนี้อ่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับอ่ะอ่ะได้เวลาอัลตราซาวด์กันแล้วล่ะโอ้โหลูกคุณช่วงนี้คืนอืดนะครับ
ลูกรักจ๋าสั่งสอนหมอมาเลยหมอมาว่าหนูอืด
โอ้ยเฮ้ยนี่คุณ
ก็ว่าลูกฉันเองนี่เนอะ
ไอ้คนรวยเนี่ยนะ
อ๋อติงมาแล้วเหรอ เฮ้ยจะจะเอาไปไหนอะเฮ้ย
มาแล้วจ้า
มาแล้วเหรอฉันจะได้รู้สักทีว่าอัลตราซาวด์เป็นยังไงบ้างอะเออเออไม่ไม่เห็นมีอะไรเลยดำมากมืดโคตรอ๋อลูกอยู่ตรงนั้นเอง อะไรมองอะไรไม่ทราบ
เฮ้ยอะฮะ นี่เธอทำอะไรไม่ทราบเนี่ยฮะนี่มันไม่ใช่ของฟรีนะเอามานี่เลย
อะไรกันเล่าฉันน่ะใช้งานอยู่นะ
โอ้ยน่ารักนะเนี่ย เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย
ยังไงอะ อ่ะอาบน้ำนะ
แม่ มันเข้าตาหนู
อะไรลูกอะไรโอ้ตายแล้วตาแดง อืมไม่ต้องร้องไปเดี๋ยวแม่จัดการเอง ติงมานี่สิ ไปไปจัดการสิ
ได้เลยจ้ะ
ฮะ ฮะ แบบนี้นี่เองอะ เฮ้ยเฮ้ยมานี่มา
เอาละอาบน้ำเลยเนอะ
อ๋อเจ๋งอะ
ใช่ไหมล่ะ ร้อน ตายแล้วตายแล้วนี่หนูเป็นไรอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตายแล้ว อ๋อ รู้แล้วล่ะถ้างั้นต้องใส่เจ้านี่เข้าไปเลยนี่ไง เอาล่ะรอสักครู่ อืม อืมดูดีมาก อ่ะลองกินเลยลูก
ฮอลิปสติกกินได้เหนียวติดฟันเลยค่ะแม่
ว่าดีมาก
เฮ้ยเฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ยเกิดเกิดอะไรขึ้นนะเออขี้ไหลแม่
เกิดอะไรขึ้นโอ้โหดูดูมันลอยขึ้นมาสิ ดูไม่ได้เลย ได้เวลาดูดซ่วมแล้วล่ะ
หนูจะอ้วกตาม
แง่ล่ะ จะไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อ ถ้างั้น เดี๋ยวแม่จะใช้มือแทน แล้วก็ใส่ถุงมือเลย นี่ไง เบอร์
โอ้แม่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ไงไอ้ที่ตันน่ะไม่ใช่เครียดของลูกแต่ว่าเป็นแมงมุมตัวนี้ต่างหาก
เย้ <laughs> ดีจังเลยแม่เก่งที่สุด เฮ้อเฮ้อ ฝันร่วง
อะไรไหนดูสิ ตายละ งั้นได้เวลาที่เราจะต้องมาปฏิบัติการ เนี่ยเป็นวิธีของคุณยายเลยนะลูกนะอ่ะใส่เข้าไปเลยจ้ะ ทีนี้ก็ดึงเลยนะติงนะ เก่งมากดีแหละอ่ะดึงเลยลูก
พร้อมแล้วค่ะ ดึงเลยนะ เฮ้ย มันหลุดออกมาแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยฟันหายเลย
เก่งจังเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แม่จ๋าแม่
อะไรลูก
ดูสิคะน้ำแข็งมันจับอ่ะ
อืมเย็นตูดแบบนี้ อ๋อแม่มี item นะจ๊ะถ้าใครอยากได้ก็กด F เลยนะจ๊ะ
ว้าวสุดยอดเลยอะแพ็กเกจจิ้งได้ใจมากแล้วเอามาทำอะไรแม่
ไม่ไม่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่แบบนั้นเอามานี่เอ้ยนี่ต้องวางไว้แบบนี้ไง
โอ้ advance มาก แบบ <laughs> นี้เหรอคะ เฮ้ย ยา ลงมาแล้วค่ะแม่
ว่าดีมาก
ว้ายแม่เต็มตาหนูเลยแม่
อะไรทำไมแกถึงเสียงดังจังเลยนะ อ๋อ รู้แล้วถ้าอย่างนั้นต้องใส่เจ้านี้ นี่ไงจ้าสระผมเลย เอา ล่ะแล้วก็ดู แบบ
โอ้ เจ๋งเลยอะขอบคุณนะคะ
จ้าไม่เป็นไรจ้ะลูกหนู
เฮ้ยแค่ขี้มูกออกมาเป็นไรอ่ะ โห เฮ้ยทองดีจังงั้นเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยดูเรามีราศีขึ้นมาเลย
โอ๊ยไม่นะหยุดแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยเอามาเนี่ย
แม่หนูจะแค่ขี้มูก
อืมถ้าอย่างนั้นต้องเจอนี่อ่ะเอาไปเลยลูก
ฮะ
นี่ไงแล้วแคะมันออกมาเลยลูก
โอ้สุดยอดอ่ะ
อืมเล่นไปเลยจ้ะ
อืมน่าอร่อยจังเลย ขออร่อยอ่ะ โอ๊ยปวดขี้แม่ปวดขี้
ลูกปวดขี้จะเป็นลมแล้ว ลูกมานี่มา โอ๊ยตายแล้วนี่ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะตื่น ทำไงดี อ๋อ รู้แล้ว ถ้างั้น ระเบิดเหรอ ไม่ อะไรต่อ อันนี้เหรอ ไม่อะ เอาอะไรดีอะ อันนี้ดิไหมวะ ยื้ยไม่เอา เจอแล้ว อ่ะลูกดื่มเลยลูก
ไม่เอาหนูปวดครี
ก็ใช่นะสิแกปวดครีแต่แค่ไม่ออกอะเฮ้ยทำไงดีเออรู้แล้วต้องกินอันนี้จ้ะ เจ้านี่ก็คือแก้วมังกรนั่นเอง แล้วก็ควักออกมาแบบนี้นะ ทีนี้ก็ราดเลยจ้ะ กินไหมลูก
อะไรอ่ะ โอ้ลูกอมเหรอ ขอกินหน่อยนะ โอ้เฮ้ยอยากรีดขึ้นมาเลย
ดีจัง ลูกรักยิ้มหน่อยลูกอ้ายิ้มหน่อย เป็นไรอ่ะเออนี่ลูกไปเคี้ยวหมากมาหรือไงเนี่ยไม่ตายแล้วอ่ะแรงฟันเลยลูก นี่ไง บีบซอสเอ้ย นี่เดี๋ยวสิฟันสิเธอองเจ้า อืมใช่แล้วแปรงเข้าไปเลย
เสร็จแล้วค่ะแม่
อ้าวน่ารักจริงๆ ฟันสวยเหมือนแม่เลยนะ
อืมมันใช่ไหมเลย โอ้ เออน่ากินจุงเบย
เอ้ยแกจะบ้าเหรอเฮ้ยฉันไม่เคยสั่งสอนให้แกกินขี้มูกตัวเองนะ
ก็มันเค็มอร่อยดีอ่ะ
อืม อ๋อ ถ้าอย่างนั้นมาตั้งไฟกันเลยดีกว่า นี่เอาหม้อมาเดี๋ยวแม่จะใส่กัมมี่ลงไปนะจ๊ะ แล้วก็เอาแก้วมาด้วย อืมได้เวลาตัดแล้วล่ะ นี่ไง อ้าว อุ้ยดีมาก ทีนี้ก็ เอาละใส่เข้าเฮ้ย ใส่เข้าไปในนี้แหละเรียบร้อยทีนี้หนูก็จะได้จมูกที่เต็มไปด้วยขี้มูกแล้วเลยเจ้า
อ๋อ เฮ้ยสนุกจังเลย เย้